ไบร์ทโดนแน่
อย่างนั้นอ่ะปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันลองดิลองดิ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ย นั่นแหละ
มันหยอกมันหยอกมันหยอก
แกล้ง น้อง
ลองดิลองดิ
ไอ้นี่ก็มาให้ใส่นะ
เอออันนี้มันชอบเอามือใส่ปากไงเออเออเอาล่อแม่งเลย มันเคี้ยวนะมันเคี้ยวนะน่ะ
ขยำ
เออก่อนแม่งเลยเออนั่นแหละมัดเลยมัดเลย
อย่าไปยุเหนื่อยจริงๆ
ลุย ลุย เอาเลยลุยอะจะดูสิมันจะเอากันถึงไหน เอาแล้วกูมันเคี้ยวเว้ย โอ้ยเอาดิเอาดิ เอา เออเอาเลยเอาเลยลุย ลุยเลยสารลุยเลย เออซ่านักเออกัดมึงนี่ซ่านักเอา เอา ลุกไม่ขึ้น ไอ้เตี้ยไอ้อ้วนลุกไม่ขึ้น ยี่หมันเคี้ยวแล้วมึงเป็นไงเอาสิเอาเจอของจริงวันเนี้ยสารบอกหมันเคี้ยวมานาน เออมันนึกว่าเสื้อมันเปล่าวะหมวกของมัน เฮ้ย ไอ้สารนึกว่าเสื้อมันหรือเปล่าสีเหมือนมันเนี่ย เออมันดึงใหญ่เลยเว้ยปกติมันไม่ฟัดกันขนาดนี้นี่หว่า เฮ้ย เออเอาดิ จริงว่ามันว่าเสื้อมันหรือเปล่าเนี่ย มันดึงใหญ่เลยนะพี่ง้อปกติมันไม่ดึงน้องงี้นะ เออเอาดิเอาไอ้ใบลุยเอาใบกูอะไอ้ใบกูต้องใส่หมวกก่อน ไอ้ใบยอมแพ้ว่ะพี่เงาะไอ้ใบไม่ไหวแล้ว โอ้